ออยเมียบีมโพสต์หลังหวยออก สิบแปด ล้านแค่เอื้อม ลูกแฝดก็ให้เลขตรงๆ สิบแปด ล้านแค่เอื้อม เห็นเลขตรงรางวัลที่หนึ่ง แฟนๆแห่คอมเมนต์ลั่น ออยอติพร ภรรยาบีมกวี โพสต์หลังหวยออก สิบแปด ล้านแค่เอื้อมเลยทีเดียว เจ้าตัวโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมางวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ หลังผลสลากออกมางวดนี้ซื้อหลายใบ พร้อมแคปชั่นว่า พอดีงวดนี้เลขมันเยอะดีนะ ซื้อไม่ครบ ทำเอาแฟนๆคอมเมนต์ลั่นเสียดายแทน หลังจากเห็นหวยชุดสามใบสิบแปดล้านเลขท้ายสามตัวแปดหกหนึ่งตรงเลขรางวัลที่หนึ่งเป๊ะแฟนคลับร้องเรียกแม่ลั่นกับเลขแปดหกหนึ่งตรงๆเลยสาวออยคอมเมนต์ตอบด้วยความเสียดายเช่นกันว่าแม่ว่าแม่มั่นใจแต่แม่แทงผิดเป้าใช่ไหมพร้อมทั้งบอกเลยว่าเสียดายมากขณะที่มีคนบอกว่าถ้าแม่เล่นเอกชนแม่รวยสาวออยแม่น้องธีน้องพีก็หัวเราะชอบใจบอกว่าชอบชื่อนี้โดยแฟนคลับเสียดายคอมเมนต์เลขที่ลูกแฝดของบีมออยบอกตรงๆเลยคือเลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดด้วยอาทิแม่เกือบได้สิบแปดล้านแล้วหวยพี่ธีบอกตรงๆเลยค่ะลืมซื้อหนึ่งเจ็ดที่พี่ธีนับตอนโดนแม่ลงโทษเสียใจแปดหกหนึ่งถูกนะแม่แต่ไม่ได้ตังค์งวดหน้าขอให้โชคดีค่ะเป็นต้น